ใครหลงรักคุณหนักมากขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สามไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เดอะมูนพลังงานของคนราศีมีน แล้วก็ เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟแล้วก็ราศีมีนนะคะที่ขึ้นมาเป็นคนขยันตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ โฟกัสที่ความมั่นคงในชีวิต เป็นคนนิ่งๆเงียบๆ ไม่ค่อยสุงสิงกับใครด้วยนะคะ มีเป้าหมายในอนาคตที่ชัดเจน มีเป้าหมายที่รอคอย แล้วก็ แปดไม้อาจจะเป็นความก้าวหน้าในชีวิต หรืออาจจะหมายถึงคุณรอคอยที่จะไปที่ไหนสักที่ รอคอยการติดต่อหรือว่าการเดินทางมาของใครบางคนก็ได้ The Moon เป็นความกลัวความไม่กล้า เป็นสิ่งที่คุณว้าวุ่นกังวลใจอยู่ในตอนนี้นะคะ มีความไม่แน่ใจ มีความไม่แน่นอน อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง หรือว่าเป้าหมายที่คุณรอคอยก็ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ ขอพลังงานของคนที่กำลังหลงรักคุณอยู่หน่อยนะคะ เขาจะเป็นใคร ใครที่กำลังหลงรักคุณหนักมาก คนคนนั้นเป็นใคร ขอไพ่บอกที 10 ดาบ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เดทนะคะ พลังงานของคนราศีพิจิก ขึ้นมา2ใบค่อนข้างชัดเจนมากเลยนะคะ The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ 10 ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็3ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุน้ำแล้วก็คนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมา ต่างคนต่างมี3ไม้เป็นการรอคอยเป็นการเฝ้าคอยตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะคะ เป็นการรอคอยแบบมีจุดหมายแบบมีเป้าหมายที่ชัดเจน10ดาบเป็นความท้อแท้เป็นความปวดใจนะคะ เป็นการทุกข์ทรมานแสนสาหัส เดทนะคะ อาจจะเป็นแฟนเก่าคนรักเก่า คนที่เคยคบเคยคุยกันมาก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะมีการแยกทาง มีการเลิกลาจากกันไปก็ได้ เพราะว่า10ดาบนะคะ ก็คือความท้อแท้สิ้นหวังหมดหวังหมดกำลังใจนะคะ ส่วน The Chariot ก็เป็นการต่อสู้การฝ่าฟันการแก้ไขปัญหา การติดต่อมาก็ได้นะคะ แล้วก็ 10 ถ้วยนะคะ เป็นคู่รัก เป็นความรัก เป็นคู่ที่ดี เป็นคู่ที่จะคอยส่งเสริม support กันและกันนะคะ เรามาดูกันต่อเนาะว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงอีกนะคะ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับคนที่หลงรักคุณหนักมากหน่อยนะคะว่า เพราะอะไร เหตุผลนั้นคืออะไรทำไมเขาถึงหลงรักคุณหนักมาก เกิดอะไรขึ้น 10 เหรียญนะคะ ความเป็นครอบครัวการอยู่ด้วยกันมาทั้ง 10 เหรียญมาทั้ง 10 ถ้วยนะคะ เติมเต็มทั้งหัวใจ เติมเต็มทั้งความมั่นคงนะคะ 4 ดาบนะคะ เว้นวรรคพักใจเก็บซ่อนอาการ มีระยะห่างหรือว่าหยุดพูดหยุดคุยกันไปสักพักแล้วนะคะ ทั้งคิดถึงทั้งห่วงใย ทั้งรักนั่นเอง ควีนถือไม้ มุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจังมองการไกลนะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา หรือว่าวันเวลาที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะ คิดได้แล้วก็ได้นะคะ พลังงานของหยินหยางเนาะ balance ความคิดความรู้สึกของตัวเองได้แล้ว หรือว่าเป็นพลังงานของการหมุนวนนะคะ หมุนวน move on เป็นวงกลม วนเวียนมาหากันอีกครั้งนะคะ The Emperor นะคะ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์ที่มีให้กัน มันหยั่งรากลึกลงไปแล้วนั่นเอง พลังงานของ The Emperor ใบนี้นะคะ เป็นต้นไม้เนาะที่มันหยั่งรากลึกมากๆนะคะ ยากเกินกว่าที่จะตัดใจจากกันนั่นเองนะคะ เหมือนกับเป็นคนคนเดียวกันไปแล้วนะคะ รู้ใจกันมากๆแล้วนั่นเองนะคะ มาทั้ง 10 เหรียญ มาทั้ง 10 ถ้วย มาทั้ง The Emperor แล้วก็มี Wheel of Fortune ด้วยนะคะ ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านความไม่เข้าใจ ผ่านความรัก ผ่านความเศร้า ผ่านทุกบททดสอบมาด้วยกันแล้วนะคะ ทั้งจุดที่รักกันสุดๆ แล้วก็จุดที่ไม่เข้าใจกัน จุดที่เจ็บปวดแสนสาหัส จุดที่ทำร้ายหัวใจกันนะคะ จุดที่นิ่งเงียบต่อกันนะคะ จนวนเวียนกลับมาหากันอีกครั้งนั่นเอง คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ หรือว่าแยกทางห่างหายจากกันไปยังไงก็ยังคงวนเวียนมาหากันอยู่ดี เพราะว่าลึกๆในใจแล้วคุณทั้งคู่ไม่เคยลืมกันเลยนั่นเอง พลังงานของคุณก็มี3ไม้ พลังงานของเขาก็มี3ไม้ ยังคงรอคอยกันอยู่ในใจนั่นเอง The Moon ที่ขึ้นมาในพลังงานของคุณนะคะ อาจเป็นได้ทั้งความกลัวนะคะ กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ กลัวที่จะเริ่มต้นกับคนอื่น หรืออาจจะหมายถึงคุณก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ระหว่างคุณกับเขาจะวนเวียนกลับมาหากันได้อีกไหม แต่คุณก็ยังคงรอนะคะ ยังคงรออยู่ที่เดิม อัศวินถือเหรียญเราก็เด็กถือเหรียญก็เป็นการอยู่ที่เดิมสถานการณ์ยังคงเดิมๆ คนที่อยู่ในใจก็ยังคนเดิมนั่นเองนะคะ พลังงานของเขามีเดท แฟนเก่าคนรักเก่า มีปัญหามีประเด็นกัน เจ็บปวดแสนสาหัสนะคะ แล้วก็ยังคงรักอยู่ไม่ได้ไปไหน มีทั้ง10ดาบแล้วก็10ถ้วย ทั้งเจ็บทั้งรักนะคะ แม้ว่าเจ็บก็ยังคงรักอยู่นั่นเอง แล้วก็ยังรอคอยกันและกัน ยังคงมีกันและกันนั่นเองนะคะ พลังงานของคนที่หลงรักคุณหนักมาก คลิปนี้มีเกณฑ์จะเป็นแฟนเก่าคนรักเก่า หรือว่าคนที่มีประเด็นกันกับคุณนั่นเองนะคะ คนที่คุณรอคอยเขาอยู่ รอคอยให้เขาทักมา หรือว่ารอคอยให้วนเวียนกลับมาคบกันอีกนั่นเองนะคะ